ผลที่ทำให้หลายมหาวิทยาลัยตัดสินใจออกนอกระบบราชการนั่นก็คือความเป็นอิสระในการบริหารจัดการค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยนั้นสามารถที่จะตัดสินใจเปิดหลักสูตรใหม่ๆ เพื่อที่จะรองรับตลาดแรงงานให้กับผู้เรียนได้ด้วยค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีคำถามนะครับว่าการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบโดยเน้นกลไกตลาดนำการศึกษาจะทำให้คุณภาพการศึกษาดีขึ้นได้หรือไม่นะครับเราจะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงดาวอิสริยะในช่วงวาระประเทศไทยครับคุณดวงดาวเชิญครับ
ค่ะเรื่องของคุณภาพการศึกษานั้นถือเป็นหัวใจสำคัญนะคะของสถาบันอุดมศึกษาจึงอยู่ที่การเปิดหลักสูตรได้อย่างอิสระทำให้หลายคนเข้าถึงการศึกษาในรูปแบบที่ต้องการได้มากขึ้นแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็อาจไม่สอดคล้องกับคุณภาพนะคะหากไม่มีการเตรียมพร้อมรับมือที่ดีพอ แต่สำหรับมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอาจเจอปัญหานี้ไม่มากนักค่ะนั่นเป็นเพราะว่าได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของการเรียนการสอนสถานที่อุปกรณ์สาขาวิชาและอัตราบุคลากรค่ะมหาวิทยาลัยเหล่านี้จึงสามารถที่จะดึงดูดผู้เรียนได้จำนวนมากนะคะแม้ว่าต้องจ่ายค่าเล่าเรียนในราคาที่สูงเพราะการได้เรียนในสาขาวิชาที่ต้องการและมีคุณภาพก็เท่ากับช่วยต่อยอดอาชีพในอนาคตค่ะ
เพราะได้รับการปลูกฝังและคุ้นชินกับโรคที่คนเมืองส่วนใหญ่ต้องเผชิญ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 รายนี้ จึงวินิจฉัยอาการแทรกซ้อนจากโรคหัวใจของผู้ป่วยได้ไม่ยาก ความพร้อมของอุปกรณ์บุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งความรู้ที่เพิ่มพูนจากความใกล้ชิดกับผู้ป่วยในวชิระพยาบาลทำให้หลักสูตรเวชศาสตร์คนเมืองของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช หรือมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครเป็นไปอย่างครบวงจร ตอบโจทย์การก่อตั้งมหาวิทยาลัย เพื่อแก้ไขและรองรับการเติบโตของมหานครได้เป็นอย่างดี
เด็กหรือว่านักเรียนแพทย์ที่เรียนกับเราเนี่ยเขาจะเจอประสบการณ์ตรงจากคนไข้หรือประชาชนที่เป็นโรคในเมืองหลวง เพราะฉะนั้นเราตั้งอยู่กลางเมืองหลวง คนที่ป่วยด้วยโรคในเมืองหลวงเนี่ยเด็กเขาก็จะเจอโดยตรงเลย อย่างเช่นโรคที่พบบ่อยโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือโรคเครียดอะไรอย่างนี้ก็ตามทีนั้นนักศึกษาแพทย์เนี่ยก็จะมีประสบการณ์ทางด้านนี้เยอะ
แม้มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยได้เพียงปีกว่า แต่ความรู้และประสบการณ์ที่ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่ครั้งเป็นวิทยาลัยแพทย์วชิรพยาบาล และวิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณทำให้คุณภาพการศึกษาของคณะแพทยศาสตร์และพยาบาลศาสตร์ที่นี่ไม่ต่างจากมหาวิทยาลัยด้านการแพทย์และพยาบาลที่อื่นๆ ความคล่องตัวในการบริหารจัดการจากการเป็นมหาวิทยาลัยนอกระบบราชการตั้งแต่เริ่มก่อตั้งยังทำให้การขยายองค์ความรู้และความร่วมมือกับหน่วยงานทางสาธารณสุขอื่นๆง่ายขึ้นด้วย
หากว่าเราสามารถที่จะก้าวถับขึ้นไปอีกนะครับคือไป เชื่อมโยงกับ โรงพยาบาลภายนอกหรือโรงเรียนแพทย์ภายนอกนะครับแล้วก็เราก็จะได้บุคลากรเข้ามาเติมก็สร้างความเข้มแข็งในวิชาการเพิ่มเติมขึ้นไปจากที่วชิรพยาบาลได้มีอยู่แล้วในอดีตครับ
<laughs> มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของกรุงเทพมหานครได้รับงบประมาณสำหรับบริหารจัดการจากกรุงเทพมหานครและรัฐกว่า70%ส่วนที่เหลือเป็นทุนสนับสนุนจากภาคธุรกิจและเอกชนที่ประกอบการในกรุงเทพมหานคร ในอนาคตมหาวิทยาลัยแห่งนี้จะเปิดการเรียนการสอนเพิ่มเติมคือคณะวิศวกรรมเมืองการจัดการเมืองและผังเมืองรวมถึงวิทยาศาสตร์และสุขภาพเพื่อเป็นแหล่งผลิตบุคลากรสนองความต้องการของมหานครอย่างแท้จริงออนซินีอมรโมลี ไทย PBS รายงาน
นี่เป็นหนึ่งในสถาบันอุดมศึกษาที่ออกนอกระบบตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสถาบันนะคะ การเตรียมความพร้อมทั้งสถานที่สื่อการเรียนการสอนและอัตรากำลังของบุคลากรทำให้ระบบการศึกษาของที่นี่ขับเคลื่อนได้อย่างมีคุณภาพและก็คล่องตัวค่ะ ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเปิดหลักสูตรสาขาวิชา เพื่อสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างอิสระนะคะ ตามการอนุมัติของสภามหาวิทยาลัยค่ะแต่สำหรับมหาวิทยาลัยที่เดิมทีอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐ และมาแปรสภาพด้วยผลของกฎหมาย บางแห่งนั้นยังมีความไม่ชัดเจนเรื่องของคุณภาพ จากปัญหาขาดการเตรียมพร้อมตั้งแต่ต้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้มี4มหาวิทยาลัยด้วยกันนะคะ ก็คือขอนแก่นเกษตรศาสตร์ศิลปากรและราชภัฏสวนดุสิตที่ยืนยันว่ามีความพร้อมมากพอในการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบค่ะ เรื่องนี้สวนทางกับความเห็นของผู้เรียนบางส่วน
หลายๆมหาลัยที่ออกนอกระบบไปแล้ว หรือว่ากำลังจะออกนะครับกำลังเตรียมตัว นักศึกษาหรือประชาคมในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง การให้ข้อมูลหรืออะไรต่างๆนะครับ เป็นการให้ด้านดีอย่างเดียว และไม่มีการพูดถึงข้อเสีย การทำประชามติ หรือการโหวตว่าจะเอาหรือไม่เอาการออกนอกระบบ ก็ไม่มีการทำ
ด้านนักวิชาการทางการศึกษาบางท่านนั้นก็มองนโยบายนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบว่าไม่ต่างจากการนำกลไกตลาดเข้ามากำหนดการศึกษานะคะ ซึ่งนับว่าสวนทางกับการสร้างมหาวิทยาลัยคุณภาพค่ะ ขณะที่การศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐควรจัดให้กับประชาชน แต่เมื่อสถาบันการศึกษามุ่งแสวงหากำไร ก็เท่ากับว่าทำให้ช่องว่างทางการศึกษานั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากนี้การเรียนการสอนที่ถูกจำกัดด้วยปัจจัยสถานที่อุปกรณ์และก็บุคลากร ก็อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้เนี่ยคือรัฐบาลใช้วิธีลดงบประมาณลง เราให้มหาวิทยาลัยไปหาเงินเอง โดยที่ จำนวนอัตราการจ้างทั้งหมดเนี่ยเท่าเดิมหรือลดลง เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันสวนทางกันหมดเลยในทุกๆด้าน โอกาสการศึกษาเนี่ยก็ลดลง เพราะว่าคนจำนวนหนึ่งที่จะเข้าเรียนได้ก็ต้องกู้เงิน นะครับ อันนี้คือเพิ่มภาระให้กับคนนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็สังคมอย่างมหาศาล
นักวิชาการท่านนี้เพิ่มเติมนะคะว่าเมื่อเรื่องของการศึกษาและสวัสดิการสังคม ถูกผลักภาระเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ก็จะทำให้การเรียนในระดับอุดมศึกษานั้น เป็นเพียงทางเลือกที่ประชาชนยินดีจ่ายหรือไม่จ่ายเท่านั้นค่ะ นักวิชาการหลายท่านมองว่าปัญหาที่แท้จริงของระบบการศึกษาไม่ได้อยู่ที่มหาวิทยาลัยไม่มีอิสระในการหารายได้เลี้ยงดูตัวเองนะคะแต่อยู่ที่วิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการและก็งบประมาณที่รัฐสนับสนุนให้กับภาคการศึกษาที่ยังไม่เพียงพอมากกว่าค่ะ
ค่ะขอบคุณ